ติดตามพระเกษมกันถนนติดกัน
อ๋อเกษมที่ล็อกนั้นใช่ไหม
คือถนนฝั่งเนี้ยอ่า
อ๋อ
มันไม่มีกระแสตลาดหรอกเป็นตึกแถวเฉย
อ๋อ ตลาดสดทรัพย์สมอทอง
อืม สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ ที่ตลาดสด ซับสมอทอดนะครับ อำเภอบึงสามพันครับผม มาหาซื้อไก่ตีนไก่ไปต้ม
จะทำต้มแซ่บ
กิโลอะ
สองโล
พอไหมนะ
โอ้ เขาพองตัวอีกนะพอ สามโลเยอะเกิน เดี๋ยวเจอเครื่องเจออะไรอีก คือปลาร้าไปไว้ตำ อืม พรุ่งนี้จะตำส้มตำ
พรุ่งนี้จะตำส้มตำว่าอย่างนั้น
เอาปลาร้า
เอาปลาร้าปลากระดีอ่ะ
ปลาร้าปลากระดีโลละ
เอาครึ่งโล
ครับ
ค่ะ
ปลาร้าปลากระดีนะ ตลาด สมอทอดนี่อร่อยนะครับ
เธอจะใช้อะไรมีเกี่ยวกับข้าวคั่วไหม ไม่มีใช่ไหม
ซื้อกันไว้ดิ
ตัว ตอนไม่ต้องเยอะเลยนะเป็นชิ้นเน้นหัวน้ำ
ข้าวคั่วไม่มี
ส้มตำจะเอาไหม
เนี่ย
จะเอาไหมล่ะ
เอา
จะมีทำอะไรไหมล่ะ เอาไปติดไว้ละอ่ะ ไม่ต้องคั่ว นี่เพิ่งเขาเพิ่งคั่ว
ปลาร้าไปตำส้มตำนะครับ
ถ้าฉันมาตลาด
ตัวแกงมะเขือเทศขีดละสิบบาท
แล้วแม่มาคนเดียวซื้อด้วย เอามะเขืออันนั้นน่ะขีดสักสองขีดลูกเล็กๆจะไว้ตำส้มตำ อ๋อเนี่ยเหรอถุงเท่าไหร่อ่ะ บาท แม่ แค่นั้นใช่ไหม
อืม
ไม่ได้ทำงานฉันก็ลืมแล้ว
ร้อยสิบบาทลูก
ไม่ใช่
นะเห็ดมี ดอกหอมสามกรัมห้าสิบ
เห็ดไม่ใส่ อันเดียวพอ
จากกรัมละยี่สิบ ชะอมยี่สิบห้า
ชะอมแพงแล้วหน้านี้เนาะ
นี่มันถูกแล้วนะเออ
เหรอ
ตอนนั้นมันสามสิบเอง
เท่าไหร่ละ
ร้อยสามสิบร้อยห้าสิบร้อยเจ็ดสิบห้า
ไป ไม่ดี
เออเดี๋ยว
เดี๋ยววนมาอีกครั้ง
นางกำลังไปซื้อหมูอยู่ กิโลนะซื้อหมูอะไรนะ ซื้ออะไร
หมู
ทำอะไร
ไม่รู้เอาไปติดไว้งั้นแหละ เอาไม่ใส่ละ
ขายอะไร
ซื้อเสร็จแล้วค่ะตอนนี้กำลังแพ็ค
โอ้น้ำหก
ฮะน้ำอะไรอ่ะ
น้ำไก่
ไอ้ยา
ไหน
นี่ค่ะซื้อของ
ครับ
ซื้อกับข้าว
จะไม่มาแล้วครับคือจ่ายรอบเดียว
มือ โอ้หมวกฉันหล่น
จ่ายรอบเดียวครับไม่มาแล้วครับ
มื้อเย็น มื้อเย็นนี้แล้วก็มื้อพรุ่งนี้มื้อมะรืนแต่มาดูกันนะคะว่าจะได้กี่มื้อ
อันนี้หมดไปสองพันบาท
มีหมูมีผักมีไก่ มีหนูมีปลาไหลอยู่ข้างในหมดเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นพวกผลไม้ ตลาดสด ได้ไหมจะเละไหม เฮ้ยตาเดี๋ยวชมพู่เละไม่เอา เฮ้ย อย่างแน่นค่ะปิดไม่ลง เอากระบะมาก็เต็มตูดกระบะ
เดี๋ยวไปซื้อ เครื่อง
เครื่องผัดฉาปลาไหลเหรอ เครื่องผัดฉาปลาไหลใช่ป่ะ
ใช่
โอเค
จะมีอีกหรือเปล่า
ขับวนกลับไปที่เดิมแหละตรงที่เราไปซื้อไอ้เนี่ยเมื่อกี้ ตลาดยามเย็นตลาดสด อะไรนะตลาดสดสมอทองเหรอ
สมอทอด
เขาบอกสมอทองหรือสมอทอด <coughs> เราก็หลงเรียกเป็นตลาดอะไรนะเกษม อยู่คนละฝั่งแค่นั้นเอง
โอเคเจอกันที่บ้าน ฮ่า
ใช้เวลาไง
นี่ตุ๋นตีนไก่
ใช่ใช่แต่อันนี้จะลวกทิ้งก่อน
ครัวข้างบนตุ๋นตีนไก่นะครับ
ข้างล่าง
ส่วนข้างล่าง
ซี่โครง
ซี่โครงหมู สองเมนูวันนี้
วันนี้ ใช่แค่นี้แหละ
วันนี้ก็สองเมนู
แล้วพรุ่งนี้ก็จะเป็นหมาลุง อันนี้อะไรเกลือไม่ใช่นกซื้อมีน้อย ปากทางปากซอยตรงไหนนะ จุน มันต้องลงขาลงปรุงนะ
เอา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 
คนอ ไออันนี้รสดี ผงชูรสมีป่ะ ตัดเกลือไปแล้วเมื่อกี้นี่ตัดไปหน่อยนะ
กินน้ำปากซะเหรอลูก เราก็เถอะ
สองช้อน
กินน้ำ
น้ำปลา
สองนาทีไป
ใช่กระสองทัพพีนะแหละ อ่าปลาสองทัพพี ซีอิ๊วขาวบ้านเรามีไหม ไม่มีมีอันนี้ใช่ไหมใส่ใส่ไป ซอสพริกเผาครึ่งทัพพี ซีอิ๊วดำไม่ใส่
ใส่ซีอิ๊วดำก็ตุ๋นเลยทีเนี้ย พะโล้ตีนไก่เลยล่ะ ไม่ได้ต้มแล้วนะ ไม่ได้ต้มแซ่บเนี่ย
ตักน้ำมันหอยสัก น้ำมันหอยสักหนึ่งนาที
ว้าวครัวที่ไหนวะเนี่ยใส่น้ำมันหอยเนี่ยโอ้โหแซ่บ
ไม่รู้อะไรซะแล้วเขาทำกับข้าวเขาใส่กันนะแกงเกิง
ฟ้าแดงแต่ ฝนตกไหมเนี่ย
เฮ้ยท้องฟ้าพระอาทิตย์ตก โอเคเดี๋ยวรอให้เดือดแล้วก็เอาไก่ลงนะคะ
โอเค
อันนี้คือสูตรที่นี่นะจะปรุงเครื่องก่อนแล้วค่อยเอาไก่ลง
อืม
อะไรนะอะไร
อื
อะไร
มอืมอืม
อะไร มาหาหาอะไรก็มาหายายนะลงมา
อื ม อืม
ลงมาดิ
อืม อืม หมูหรือแมวเนี่ย น้ำเดือดละ
เดือดแล้วใช่ไหมโอเคเดี๋ยวแป๊บนึง
มาเลยมาเลยน้ำดำ น้ำดำน้ำดำ
หาอะไรบ้างน้ำย้อย
น้ำเดือดแล้วน้ำเดือดแล้ว
เดือดแล้วก็พร้อมลุย อันนี้เอาลงเลยค่ะอันนี้ลวกแล้วลวกดับคาว นี่ก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆประมาณหนึ่งชั่วโมง ใช่ให้เปื่อยให้แบบ แทะอยู่ในปากเลยหนึ่งชั่วโมง
จะเอ๋
จับเวลาเลย
จะเอ๋ จะเอ๋
จริงนะเตาถ่านมันจะดีนะ
นั่ง นั่ง
แต่ให้เตาถ่านไม่ว่างใช่ไหม
นั่ง
ไม่ว่าง
โอเคไม่เป็นไรแยกทำโอเค
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อย่านะอย่านะ อย่าเอาห่วงต้อยมึงนะมึง
ปิดฝา
เออ
เอาใหม่
อีกหนึ่งชั่วโมงมาดูนะคะว่าจะเปื่อย มากน้อยขนาดไหนแล้วก็เดี๋ยวจะปรุงเครื่อง เดี๋ยวจะมีหอมแดงมีมะเขือเทศใส่ตอนหลังต้นหอมผักชี อันนี้คือใส่แล้วก็เอาขึ้นเลย
โอเคไป ต้มไก่หน่อย
นี่ค่ะ
เปิดยัง
เคี่ยวตอนนี้ยังยังยัง อ่าเพิ่งเคี่ยวได้ประมาณสี่สิบนาทีเนาะ
เอาไว้เคี้ยวมั่งไม่ต้องให้ละลายในปาก
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วเดี๋ยว นี่แหละอีกประมาณสักยี่สิบนาทีไม่ถึงหรอก
อืม
ประมาณโดยประมาณ โอเคตอนนี้ก็เดี๋ยวจะคลุกมะเขือเทศลง
โอเค
จะเอามะเขือเทศลง มะเขือเทศแล้วก็เดี๋ยวจะบุบบุบหอมแดง แค่นี้พอมะเขือเทศเพราะว่าใส่เราใส่มะขามเปียกไปเยอะแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาบุบหอมแดง แค่พอแตกๆอ่ะใช่ นี่แหละ
โอ้ขอหน่อยเถอะนะน่ะ
ทำไร อืม โอเคมะเขือเทศเนี่ยเอาไว้นี่เดี๋ยวพรุ่งนี้ตำส้มตำ
อืม
โอเคเอาแค่นี้พอ บุบๆแหละ ไม่ให้แตกมากเพราะว่าเดี๋ยวเขาต้มไปเดี๋ยวเขาก็จะไอ้นี่ของเขา
อืม
แต่เราบุบๆให้มันหอมๆมีไหม หอมแดงลงเคี่ยวไปเลยจ้า
ไปไหนมา
ปิดประตูแล้วนะ
ออกมา
ไปแล้ว หลบแม่หน่อยดิลูก
โอ้ยนั่งเต็มทางเลยสองตัว
เอาใส่ใส่ อ่ะต่อไปก็เป็นมะเขือเทศ ให้เดือดอีกสักแป๊บหนึ่งเอาเต็มที่สิบนาที
โอเค
ใช่เริ่มจับเวลาเลยสักสิบนาทีเนาะแล้วเดี๋ยวเอาขึ้น
เออ คนถ่ายก็คนคนเดียวกันนะครับ
ก่อนจะขึ้นก็เดี๋ยวจะมีต้นหอมผักชีผักชีไทยผักชีใบเลื่อย
อันนี้จะอร่อยในหม้อใช่ไหม
ใช่อันนี้เอาโรยตอนที่จะเอาขึ้น แล้วก็จะหั่นอยู่ประมาณนี้ ใช่เพราะนี้โรยใส่พวกต้มยำ ต้องโรยไปในหม้อ เดี๋ยวก็จะฝานมะนาวเอาไว้ตอนตอนขึ้นอ่ะเผื่อแบบใครชอบเปรี้ยวนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อืม แหมหม้อไฟเนาะ
หม้อไฟมีปะล่ะ
มีไม่ใช่เหรอ
มีสิ
ใส่หม้อเออขาไก่ใส่หม้อไฟอ่า
ติดอืม
ไอเดียดีนะเนี่ย
เตาถ่านไงเธอก็ติดถ่านอยู่ข้างล่างไม่ใช่เหรอเออ
อืม แต่ยัง
อ่ะตอนนี้กำลังโขลกพริกแล้วค่ะ โขลกพริกขี้หนูเพื่อที่จะโรยใส่
อืม
อืมพอแล้วไม่ต้องแตกมาก นี่เลย แซ่บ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  ถ้าใครชอบเผ็ดเราก็มีพริกป่นโรยหน้างานอีกนะคะ ตรงแซ่บของแท้จริงๆเป็นพริกขี้หนูสวนนะมันจะหอมมาก
อืม
แต่นี่หาดูแล้วมันไม่มี
โอเค
มันข้ามแล้ว
จบข่าว
อันนี้ก็โรย
อ่ายังเหลือ
ใช่โรยต้นหอมผักชี
โรยเลย
ใส่แค่พอนี้ก่อน
ชิมดูดิ
เดี๋ยวใส่ตอนขึ้นอีก โอเคปิดแก๊ส
ทัพพีมาชิมดิ
ปิดแก๊สเลยนี่แหละน้ำเยอะๆเอาไว้ซด อืม ชุดใหญ่ไฟกระพริบค่ะ ตาชิมไหม
อ่ะชิมเลยเธอชิมเลย
ให้คนทำชิมก็ต้องบอกว่าแซ่บสิ
อืม อืม
อื ม
คล่องคอเลยแซ่บหลาย
แซ่บอ่ะเดี๋ยวลองชิมบ้างสิเธอ เดี๋ยวเป่าให้
นะ
เขาจะได้ความหวานของมะขามเปียกพอเราใส่มะขามเปียกไปด้วยใช่
อืม
ตุ๋นพวกตีนไก่พวกกระดูกหมูใส่มะขามเปียกอย่างนี้เลยค่ะหวานอร่อยกลมกล่อม ถ้าใครชอบเปรี้ยวเราค่อยไปบีบมะนาวหน้างานอีกอ่ะของตาชิม
อืม โหแซ่บครับผม หากินที่ไหนไม่ได้แล้วครับแซ่บมากๆโอเคครับ